พระเยซูองค์ผู้ไทย ทรงเลิศล้ำเกินจะสรรคำได้ เปี่ยมล้นในพระคุณ ด้วยความรักและเมตตา เสด็จมา เพื่อโลกานั้นรอด จึงโมทนาพระคุณ แบกกางเขนเราตามพระองค์ไป ขอบคุณในเรื่องงาน ขอบคุณในนมัสการขอบพระคุณที่ทรงรักฉัน เพราะฉันยืนตาย
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ อัลบั้มใหม่รายการ พระคำยามค่ำคืน จะเป็นการทบทวนในแต่ละวันของชีวิต ที่เราเริ่มต้น ย่างเท้าออกจากบ้าน ไปทำธุรกิจในการดำเนินชีวิตตั้งแต่ตะวันขึ้นจนตะวันตกบินลับฟ้าแล้วเรามาทบทวนใคร่ครวญก่อนที่จะรู้ว่าเหตุการณ์ในวันนี้เราประสบกับอะไรบ้างมีสถานการณ์ใดบ้างมีปัญหาอะไรบ้างในชีวิตที่เราจะต้องแก้ไขก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้ที่เราจะก้าวเดินต่อไปด้วยการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ในตอนที่หนึ่ง พระคำยามค่ำคืน ลุดหน้าไปสู่รักชัย ทางเดินชีวิตแต่ละวันเป็นทางสายใหม่ที่ไม่มีใครทราบว่ามีอะไรบ้าง เปรียบได้กับเรากำลังขับรถในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย เราไม่ทราบเลยว่าจะต้องเจอกับทางชันทางเลี้ยว ทางแยก ทางขรุขระ ทางเรียบ ทางอันตรายที่ไหนบ้าง แต่คริสเตียนที่มีชีวิตในการนำของพระเจ้า เขาจะไม่วิตกกังวลเพราะพระองค์สัญญาว่า แม้ข้าพระองค์เดินผ่านหุบเขา เงาแห่งความตาย ข้าพระองค์จะไม่หวาดกลัวความชั่วร้ายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ พระองค์จะทรงปกป้องและนำทางข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์สบายใจถึงแม้จะไม่ทราบทางที่เรากำลังเดินไปจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง แต่เราทราบแน่นอนว่า ผู้นำและจูงมือเราคือใคร พระเจ้าผู้เลี้ยงอันดีเราจะต้องทำอย่างไรกับชีวิต เพื่อจะทำให้เกิดผลสูงสุดและเป็นผลที่อยู่ยั่งยืน ท่านผู้ฟังครับ การแบ่งปันของอาจารย์วีรชัยโกแวร์ในค่ำคืนนี้ ท่านก็เป็นห่วงทุกท่าน ว่า ทั้งวันนี้ท่านเจอกับอะไรบ้างบนโลกชั่วคราวใบนี้ ฉะนั้นก็อยากให้ใคร่ครวญและทบทวนฟัง การแบ่งปันให้ความคิดเห็นแก่เราทุกคน เพราะว่าก่อนที่เราจะก้าวเดินต่อไปเมื่อตะวันขึ้นในวันพรุ่งนี้ เราในครอบครัวพ่อแม่ลูก ใคร่ครวญและอธิษฐานร่วมกันครับ ท่านให้เหตุผลไว้ดังนี้ประการที่หนึ่ง ต้องมีความชัดเจนในจุดหมายปลายทางที่ต้องการ หรืออะไรคือหลักชัยของเรา การออกเดินทางโดยไม่ทราบหลักชัย เราจะเดินวกไปเวียนมา หรือไม่ก็ปล่อยชีวิตร่องร้อยไปตามกระแสสังคม ประการที่สอง เมื่อเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว เราต้องศึกษาถนนที่เรา จะพาเราเดินไปสู่จุดหมายปลายทาง มีหลายคนทำกลับกันก็คือศึกษาทางหลักการ วิธีการพิชิตความสำเร็จก่อนที่จะรู้ว่า จุดหมายปลายทางคืออะไร ประการที่สาม สร้างอัตลักษณ์หรือลักษณะนิสัยคุณธรรม ความสำเร็จที่ยั่งยืนพบได้จากบุคคลที่ยึดมั่นถือมั่นในหลักคุณธรรม เฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือ ความสัตย์ซื่อ ความถ่อมสุภาพ ประการที่สี่ ทูลขอการทรงนำจากพระเจ้า เหมือนชนชาติอิสราเอลที่มีเสาเมฆเสาไฟ และหีบพระสัญญา คอยนำหน้าพวกเขา คริสเตียนเรามีพระคำของพระเจ้าเป็นโคมสว่าง นำหน้าเราการดำเนินชีวิต การเฝ้าเดี่ยวอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีความชัดเจนในการดำเนินชีวิต ประการที่ห้า อดทนอดกลั้นเพียรพยายามถอดเกียร์ถอยหลังและเกียร์ว่าง เหลือไว้เพียงเกียร์เดินหน้าและวางแผนเดินหน้า ท่านผู้ฟังครับ ห้าประการที่ท่านให้เหตุและผล ต้องมีความชัดเจนในจุดหมายปลายทางที่ต้องการ เมื่อเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วต้องศึกษาถนนที่เราจะพาเราไปสู่จุดหมายปลายทาง สร้างอัตลักษณ์หรือลักษณะนิสัยคุณธรรมความสำเร็จที่ยั่งยืนพบได้จากบุคคลที่ยึดมั่นในหลักคุณธรรม ทูลขอการทรงนำจากพระเจ้าเหมือนชนชาติอิสราเอลที่มีเสาเมฆเสาไฟ และหีบพันธสัญญาคอยนำหน้าพวกเขา อดทนอดกลั้นเพียรพยายามถอดเกียร์ถอยหลังและเกียร์ว่าง ครับนี่คือเหตุผลที่ท่านให้กับเรา ท้าย ท่านได้ย้ำว่าวันนี้ขอให้เราหันจากอดีต มองสู่อนาคตคิดพูดวางแผนลงมือทำรุดไปข้างหน้า ขอพระเจ้าอวยพระพรในชีวิตแต่ละวันของท่านเดินไปข้างหน้าได้ดีกว่าและไกลกว่าเดิมได้ตลอดไป คำย้ำเตือนในสองบรรทัดสุดท้ายนี้ บอกให้เรารู้ว่า ลุดหน้าไปสู่หลักชัย ถ้ามีพระเจ้าทรงนำเราจะไม่อ่อนแอเราจะไม่ผิดพลาด เราจะไม่หลงทางเราจะขับรถได้เป็นอย่างดีและปลอดภัยพร้อมกับครอบครัวของท่าน ท่านผู้ฟังครับ จงใคร่ครวญตั้งแต่ตะวันขึ้นจนตะวันตกดินและในเวลาค่ำคืนนี้ก่อนที่ท่านจะพักผ่อนหลับนอนที่จะก้าวเดินต่อไปเมื่อตะวันขึ้นในวันพรุ่งนี้ และอธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้าด้วยสติปัญญาเพราะพระองค์ทรงมีความรักและห่วงใยทุกท่านเช่นเดียวกับอาจารย์วีรชัยโกแวร์อาจารย์ชวนพิศโกแวร์ที่ท่านติดตามความเป็นไปของลูกแกะด้วยความเป็นห่วงใยเพราะท่านเป็นผู้ดูแลลูกแกะของพระเจ้ามาตลอดกว่าหกสิบปี ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านที่ฟังรายการฝากพระวจนะถ้อยคำ ในท้ายรายการนี้ว่า ในมัทธิวบทที่ห้า คนที่ยากจนด้านจิตวิญญาณก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดิน สวรรค์เป็นของเขาทั้งหลาย คนที่โศกเศร้าก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลาย จะได้รับการหนุนใจ ถ้อยคำนี้ขอจงเป็นพระพรแก่ทุกๆท่านในครอบครัวและในชีวิตของท่านตลอดไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
Sharing love today. All the time we pray that we will stay to tell the world about the greatest love. Sharing love today. The love which comes from heaven above, that is the love which pours from all the heart. Sharing love today. แบ่งปันรักวันนี้ใช้ทุกนาทีบอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Sharing love today แบ่งปันรักที่เต็มล้นข้างในไหลจากดวงใจ คือรักยิ่งใหญ่จากเบื้องบน Sharing love today. The love which comes from heaven above, that is the love which pour from all our hearts. Like